ได้บ่น้อ เพิ่นมาลักรถขึ้นรถเขาแล้วมาลักหญ้าเขาอีกเด้
มันมีคนหูดอก
แม่ฝ่าวออกมาเลยวะ <laughs> อุ้ยได้แล้วได้แล้วว่าสัน
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC นะคะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ
ไปถือต้นไม้
ผล เร็ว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 
มาถูกไม้ไหม
พาไปเที่ยว
เฮ้ย เฮ้ยของไม้ไหม
ไปบอกแม่ตีว่าหนูไปเที่ยวก่อนเด้อมื้อนี้แม่อยู่ก่อน ตอนเย็นพี่ปีไปก่อนนะคะ ตอนเช้าแม่ออกเดินก่อน สลับกันค่ะ สลับกัน
ไปมาถูได้ไหม ไป
เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้สาวปีเราจะไปเที่ยวไหนนะคะ รอลุ้นกันค่ะ รอลุ้นกัน ไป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  ไปแล้วค่ะ ไปแล้วได้เวลาเดินออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ ไปเลาะไปเลาะ ไปเลาะไปเลาะ ไปเลาะทงไปหาเลาะบาว ไปเลาะบาวไปหาเลาะบาวตีปี ฮึบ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  หุย เราเจอ อะไรเขียวเขียวอยู่ข้างหน้าเรา แมลงพับแมลงพับเขียว ว้าย นี่ละเราสิล่องไปขึ้นรถเพิ่นเบิง เพิ่นจอดไว้อยู่นี่ อย่าบอกเพิ่นเด้อว่าพี่ปีมาลักขึ้นรถ ไปเลย ลองเบิง อันสิขึ้นไปแบบเดินแคทวอล์กแล้วก็ลงมาหรือเปล่านะ เพิ่นมาแต่ไสบุนี่ เพิ่นเอารถมาจอดถิ่มไว้อยู่นี่ ไปขึ้นไปเบิ้งลูกไป ไปไป ปูเสือเอ้ย ลูกไผ่ลักขึ้นรถละเด้อ ว้าวขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ยืนเบิ้งในรถคันงามๆนี่ ยืนไปโดนๆเบิ้ง โอ้ในที่สุดสาวปีเราก็ยอมขึ้นนะคะ เป็นไดลูกรถผู้เบาอย่าเฝ้าอยากลงหลาย ขึ้นดนๆเนี่ย ผู้เบาบ่อยู่ผู้เบาบ่อยู่
เต็มรถเลย
เต็มรถเลยเขามาแต่ไสบุนี่
เฮ้ย
ในยินปูเสือเว้าว่า ไปเที่ยวน้ำมาว่าสันไปเล่นน้ำมาว่าสัน ขึ้นไปลูกขึ้นไปเบิ้งขึ้นไปเบิ้งรถผู้บ่าวตัวรถผู้บ่าวตัว เจ้าของเพิ่นบ่อยู่มาลักขึ้นรถเพิ่นได้อค่ะนี่ <laughs> ถอยไปดีๆถอยไปดีๆลูกถอยไปขึ้นดีๆเบิ้ง นั่นละนั่นละ เป็นไดมวนบอรถผู้บ่าว ฮะ เป็นไดรถผู้บ่าวมวนบอ อยากลงอยากลงล่องขึ้นไหมบ่ อยากลงหลักๆขึ้นไหมบ่ ไอ้ถอยไปเข้าไปข้างในก่อนเข้าไปข้างในก่อนลูก ยืนดนๆแน่โอ้ย ยืนดนๆเลย รถผู้บ่าวตัว
อย่างเอ้ย
รถเพิ่นบักยางงาม ในที่สุดสาวปีก็ได้ขึ้นพี่บัวเขียว <laughs> พอเพิ่นยืนลัดทางไว้จอบแต่สิลง <laughs> พี่ปีว่า
ท่านมีหมู
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ่กล้าขึ้นดนว่าซั่น ไปแล้วบัดนี้ ดมเบิ่งดมเบิ่ง
กำลังเห็นเนี่ย
ดมเบิ่ง ดมเบิ่ง เป็นจังได
เห็นแล้ว
เห็นหยัง ดมเบิ่งอีหยังเขา ดมกินพี่บัวติ
มา
<laughs> เฮ็ดพ่อขึ้นไปละสิอวยลง
มา
ขวงล่ำไว้เลยวะ <laughs> สัมผัสเบิ่งเอ้ยคือมางามแต่น้อ เอ้ย จะได้ขี่บ่น้อจะได้ขี่น้ำผู้บ่าวบ่น้อ เอ้ยสำรวจน้องเขาแล้ว
พวกยังเล็กติดตก
เหล็กสิตกใส่หัวได้อย่าไปกลัว เฮ็ด โอ้สงสัยโอ้ปีปีว่าโอ้เขาเอาเหล็กตัวนี้เลื่อนมาสุบใส่หูนี่ติเนาะเพิ่นสิว่าติเนาะ รถงามรถงามเพื่อเฮาได้ขี่น้ำเพิ่นอีหล่า
เอ้ยขึ้นรถปูเสือได้ไหม
ขึ้นรถปูนะแม่
เก่งเก่ง
ลูกสะใภ้ได้ขึ้นรถละเด้อค่ะ อย่าบอกเพิ่นเด้อ
ติดตกไปหัว
ว่ามาลักขึ้นรถเพิ่นปีปีปีมันสิตก <laughs> อย่าเล่น <laughs> ขึ้นไปแล้วหาแนวเล่นนะรถเนาะเพิ่นนี่ก็ได้ เก่ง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 แล้วลัดตั้งไว้ลัดตั้งไว้
แหมเล็กติดตกไปหัว
เพิ่น นั่น นั่น <laughs> ลัดตั้งไว้ เอ๊ะม่วนบ่
ตาม
สำรวจหาอีหยังเพิ่นพี่ปีว่าแอะเหม็นเด
พุ่นหญ้าพุ่นอยู่พุ่น้
พี่ปีว่าเหม็นเด
หญ้าก็ตั้งห่าน้ ไปเอาหญ้ามาไป
เขาบ่ทันได้มีเวลามาล้างรถอยู่
เอาหญ้ามาไป หญ้าอยู่ตั้งห่าน
ไปเอาหญ้ามาเบิ่งหญ้าอยู่ไส
หญ้าตั้งห่าน
ไสไสหญ้าพี่บัวอยู่หม่องใดไปเบิ่งหูบ่
อ่า
ไสสีรถเพิ่นสิตลอกใด
หญ้าตั้งห่าน
ไสหญ้าเพิ่นอยู่ไส ไปดมดมกินดมกิน แม่นกินพี่บัวบ่วะ แม่นกินพี่บัวบ่ฮึ แอะบ่ แอะบ่
พุ่นหญ้าก็อยู่ทั้งรถพุ่นบ่สูงพุ่น
ไต่ไปนั่นละไต่ไป
รถขึ้นรถปูเสือบ่ว่า
หญ้าเพิ่นก็คือหญ้าเฮานั่นล่ะลูกเอาเลย ไต่เข้าไปแล้วไต่เข้าไปแล้วไปดมอีหยังคะนั่น
โอ้ย
ฮะ เบ้ยกินอ้อยเสยแล้วค่ะ
บ่มีคนหูดอกว่าเอามาจอบขึ้นรถ
เฮ้บ่กิน บ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่าเฮามาลักขึ้นรถอย่าปากเด้อค่ะ <laughs> อันเด้ หญ้านั่นล่ะหญ้ากินบ่ บ่เอาอีก
พุ่นทางห่าน
ปุ่นยื้อเอาตั้งห่านเขาแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ยได้ขึ้นแล้วสิเอาลงได้บ่น้อ เพิ่นมาลักรถขึ้นรถเขาแล้วมาลักหญ้าเขาอีกเด้
บ่มีคนหูดอก
<laughs> อ้าย <laughs> แซ่บหลายเด้อฝ้าวเอาเร็วๆเออดึงลงโอ้มันค่ามันค่า <laughs> มันค่าข้างบน
ตามเจ้าของก็บ่ทันอยู่
เออ
จะบอกเขาเลย
เออบ้านผู้บ่าวกับซ้ำบ้านเฮาล่ะเนาะอุ้ยได้แล้วลอยแม่ลอยหญ้าก็แม่ฟ้าวออกมาเลยวะ <laughs> อุ้ยได้แล้วได้แล้วว่าซั่น เออถือไว้เด้อมันสิตกใส่อึเขาได้
บ่ว่างดอก
บ่ว่างเลยค่ะบ่ว่างเลยยันตกใส่ อุ้ยรถคันนี้พี่ปีจอง <laughs> ผู้เดียวเลยวะ เออ เป็นไดลูก ม่วนบ่ เออ โอ้ได้หญ้าแล้วสิลงแล้วบัดเหนียว ย่านเขามาพ้อติ ลักขึ้นรถเขาแล้วลักหญ้าเขาพร้อม ฮะ อย่าปากอย่าปากเฮา บ้านเงียบเลยนะคะไม่มีสักกระเชือกเลยสงสัยเขาไปอยู่โรงก๋วยเตี๋ยวเบิด
ลงก๋วยเตี๋ยว
หายเบิดเลย
ครับดีตก
<laughs>
เอิ้นหญ้าที่ล้นมึง
เออถือไว้ดีๆถือไว้ดีๆ
บ่มีคนหูบอกเฮาบ่มีทำเฮาบ่ได้วางหลักฐานไว้เฮาบ่ถือไว้
เออ เฮาบ่ได้ปล่อยหลักฐานเนาะบ่มีไผฮู้ดอก เฮาบ่ได้ทิ้งหลักฐานไว้ถือไว้ดีๆเด้อหญ้านั่นอย่าให้เหี่ยเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าผู้ใดมาลักกินหญ้าเฮาเทิงรถปะ โอ้สิลงแล้วสิลงแล้ว <laughs> ย่านเพิ่นมาเห็นเพิ่นสิว่าติเนาะ <laughs> ไปเถอะพ่อ ไปบ้านเฮาเถอะเพิ่นสิมาพ้อ เต มามาลงมามาไปบ้านเฮามา มาลูกมาไปบ่ มาเด้อ ป้าดเอิ้นกลับบ้านบ่อยากกลับอีกแล้วบัดนี้ ป้าเจมตัวลงมาเบิ่งสิมานำบ่ เอิ้นมาเบิ่ง มาเด้อมาเด้อพ่อกลับบ้านละเด้อ มามา
กลับอยู่วัด
เออกลับอยู่มามาลูกมาเออ เอามือนี้เอาซ้ำนี่ละมือหน้าจังมาเล่นไหมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะ
สายสวยใจสวย
ขอบคุณนะคะขอบคุณบ้านพี่เสือ
สายสวย สายสวย สายสวย
พี่สิงห์นะคะแล้วก็พี่บัวบานนะคะให้ยืมรถขึ้นมือนี้ <laughs> เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
จบเลย
<laughs> ว่าจอบร้อยขึ้นรถผู้บ่าว <laughs> เออจอบลงเบิงเบิง โอ้โห เอาเบิงเด้อลงมาแล้วสิแล่นขึ้นบ่ เบิงเด้อเบิงเด้อสิเป็นจังใดสิขึ้นไปขึ้นบ่หรือจังใด โอ้ไม่ขึ้นจ้ากลับบ้านเราเลยจ้า เจอกันใหม่ค่ะแม่แม่บ๊ายบายจ้า ได้หญ้าเข้าไปพร้อม